สวัสดีครับ คืนนี้ มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง น้ำท่วมกรุงเทพกันดีกว่า สกู๊ปข่าวจาก หนังสือพิมพ์ ไทยรัฐออนไลน์ หัวข้อ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ไขข้อข้องใจ ทำไมน้ำท่วม 67 จะไม่หนักเท่าปี 54 กับอาจารย์ภาณุ ไตรยเวช อันนี้อ้างอิงจากข่าวไทยรัฐออนไลน์ อาจารย์ภาณุ ไตรยเวช อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยา ให้ความเห็นว่า ปัญหาน้ำท่วมในปีนี้อาจไม่หนักเท่ากับปี 2554 ความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมแบบปี 2554 หากดูปริมาณน้ำในเขื่อน ยังไม่น่าเป็นห่วง เพราะแตกต่างกัน ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝน แต่น้ำในเขื่อนยังไม่เต็ม ต่างกับปี 2554 ที่น้ำเต็มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม อันนี้บทความของอาจารย์ภาณุ ไตรยเวช อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ ภาคพื้นพิภพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยา สถานการณ์น้ำท่วมกำลังวิกฤตในหลายพื้นที่ตอนบนของประเทศ และมวลน้ำเริ่มไหลลงมาภาคกลาง เริ่มมีคำเตือนว่าปริมาณน้ำจะเริ่มสูงขึ้นจนเสี่ยงน้ำท่วมกรุงเทพ ช่วงต้นเดือนกันยายน ทำให้หลายคนเกิดคำถามว่า น้ำท่วม 2567 จะหนักเท่าปี 2554 หรือไม่ หลังแพทองธารชินวัตรรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงไม่นาน ก็ประสบกับปัญหาเก่าแก่อย่างน้ำท่วม โดยขณะนี้ภาคเหนือมีน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า น้ำท่วมครั้งนี้จะหนักเหมือนน้ำท่วมใหญ่ตอนปี 2554 แบบยุคของยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกหญิงคนแรก ที่น้ำท่วมรุนแรงและมาถึงกรุงเทพหรือไม่ เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับความกังวลของคนกรุงเทพ ที่เมื่อ 13 ปีก่อน หลายพื้นที่ต้องจมน้ำ ไทยรัฐพลัสพูดคุยกับอาจารย์ภาณุ ไตรยเวช อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นพิภพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยา ว่าปัญหาน้ำท่วมในปีนี้จะหนักเท่าปี 2554 หรือไม่ และปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผล ต่อความรุนแรงของสถานการณ์น้ำเหนือ ที่กำลังไหลลงมาสู่พื้นที่ภาคกลางในไม่กี่วันนี้ น้ำท่วมปี 2554 เกิดจากปัจจัยอะไร ตอนปี 2554 บ้านผมไม่ท่วม แต่ก็ได้รับผลกระทบเพราะสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และในปีนั้น แถบมหาวิทยาลัย ประสบปัญหาน้ำท่วม ทำให้ มหาวิทยาลัยต้องปิดจึงเลื่อนการเรียนการสอน น้ำท่วมมีปัจจัยอยู่สองอย่างคือ 1. น้ำระบายไม่ทัน ทุกครั้งที่ฝนตกน้ำจะไหลลงท่อระบายน้ำ หากอัตราการไหลของน้ำเข้าท่อระบายน้ำมากกว่าอัตราที่น้ำจะสามารถระบายออกไปได้ น้ำจะเกิดการท่วมขัง แต่น้ำท่วมลักษณะนี้จะอยู่ไม่นาน ยกตัวอย่างกรุงเทพก็เจอบ่อยเวลาฝนตกน้ำท่วมถนน แต่พอผ่านไปชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมง น้ำหายแล้ว ข้อที่2 น้ำไม่มีที่ไป เกิดจาก น้ำเต็มแม่น้ำและล้นตลิ่ง อย่างแถบภาคใต้ที่ติดทะเล เวลาน้ำทะเลหนุนขึ้นมา น้ำก็จะไม่มีที่ให้ไหลไป พอน้ำทะเลหนุนน้ำก็จะไม่มีที่ให้ไหลไปได้ ก็จะเกิดน้ำท่วมขัง คือมีสองปัจจัย ปัจจัยแรกคือ น้ำไหลเร็วและระบายไม่ทัน ท่อระบายน้ำระบายไม่ทัน หรือ2เกิดจากน้ำทะเลหนุนและน้ำล้นตลิ่งทำให้น้ำไม่มีที่ไป เพราะว่าน้ำมันอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลหนุน ลักษณะน้ำท่วมปี 2554 ส่วนหนึ่งเกิดจากปริมาณน้ำในแม่น้ำสูง น้ำในเขื่อนมีปริมาณมาก ฉะนั้นปริมาณน้ำที่เกิดขึ้นก็ไม่มีที่ไป เวลาระบายก็ระบายได้ช้า ปี 2554 ช่วงที่น้ำท่วมเยอะๆจะเป็นประมาณปลายปี ซึ่งในขณะนั้นเป็นปลายหน้าฝน ดังนั้นน้ำที่ท่วมจึงเป็นน้ำสะสมมาตลอดฤดูกาล ทำให้ในแม่น้ำมีปริมาณสูงและไม่มีที่ระบาย อุทกภัยในประเทศไทยเกิดทุกปี แม้แต่ปีนี้ที่เป็นปีแล้งก็เกิด ถ้าฝนตกลงมาหนักที่จังหวัดไหนก็ตาม แต่ไม่ได้มีการเตรียมการ หรือการระบายน้ำที่ดี ในจังหวัดนั้นก็จะท่วมขึ้นมาอยู่พักหนึ่ง คำถามต่อมาคือ จะระบายต่อไปได้หรือไม่ ก็ต้องดูว่าแม่น้ำระดับน้ำพอให้ระบายหรือไม่ ซึ่งทำให้อุทกภัยก็เกิดขึ้นทุกปี น้ำท่วมภาคเหนือ จะทำให้ไทยเจอวิกฤตอุทกภัยแบบปี 2554 หรือไม่ ตอบว่าไม่ เพราะจริงๆ ปีนี้เป็นปีแล้ง แต่ในปี 2554 ฝนตกก่อนฤดูกาล ซึ่งเป็นธรรมดาที่ปีไหนที่เป็นปีฝนตกเยอะ นอกจากฝนจะตกปริมาณมากแล้ว ฝนก็จะมาเร็วและหยุดตกช้า ภาษาอุตุนิยมวิทยาจะเรียกว่าเป็นปีลานีญา ปีที่ปริมาณฝนเยอะ ฝนมาเร็ว และฝนหยุดตกช้า แต่ในปีนี้เป็นปีเอลนีโญ ซึ่งต้นปีจะเต็มไปด้วยข่าวความแห้งแล้ง ฉะนั้นสถานการณ์ปีนี้ไม่เหมือนกับปี 2554 ปกติภาคเหนือจังหวัดส่วนใหญ่จะระบายน้ำลงในแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แต่จังหวัดเชียงรายการระบายน้ำลงแม่น้ำโขงเป็นหลัก ซึ่งต้องดูว่าพื้นที่ประสบอุทกภัยการระบายน้ำเป็นอย่างไร ระบายน้ำได้ไหม หรือเพราะระบายน้ำไม่ทันน้ำจึงท่วม และคำถามต่อมาว่าทำไมน้ำท่วมอยู่อย่างนั้น ท่วมนานกว่าที่ควรจะเป็นหรือเปล่า แม่น้ำโขงเต็มหรือไม่ เขื่อนในแม่น้ำโขงเป็นอย่างไร เป็นช่วงที่เขื่อนปล่อยมาพอดีหรือไม่ จนไม่ทำให้น้ำระบายได้ ถ้าดูสถานการณ์ปริมาณน้ำในเขื่อน อย่างภาคเหนือ ที่น้ำจะไหลลงภาคกลาง อย่างแม่น้ำปิง เขื่อนภูมิพล ดูตัวเลขล่าสุด ปริมาณน้ำ 40% เท่านั้นเอง ฉะนั้นถ้าฝนตกลงมาแม่น้ำปิง ก็ยังไม่น่าเป็นห่วง แม่น้ำน่าน เขื่อนสิริกิติ์ ตอนนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างหนัก อยู่ที่ประมาณ 70-80% หรือใกล้เต็มแล้ว ต้องดูว่าฝนที่ตกลงมาในภาคเหนือ ตกลุ่มน้ำไหน ถ้าตกลุ่มน้ำปิงก็ไม่เป็นไร เพราะแม่น้ำปิงยังรับน้ำได้อีกเยอะ แต่ถ้าตกในลุ่มน้ำน่านก็จะมีความเสี่ยง แต่ถ้าเทียบกับปี 2554 เขื่อนสิริกิติ์น้ำเต็มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม จึงไม่แปลกที่จะประสบอุทกภัยรุนแรง แต่สถานการณ์ในปีนี้ยังต่างอยู่มาก ตอนนี้ปลายเดือนสิงหาแล้ว น้ำในเขื่อนสิริกิติ์ยังไม่เต็มแบบปี 2554 เลย การคาดการณ์ฝนตกหนักสามารถคาดการณ์ได้หรือไม่ ฝนตกในช่วงนี้คือปลายฤดูฝน เมืองไทยมีอยู่ 6 เดือน คือเดือนพฤษภาคม ถึงตุลาคม แต่ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของฤดูฝนคือ สิงหาคมถึงตุลาคม เป็นช่วงที่ฝนตกหนัก ฉะนั้นความหนักของฝนในช่วงนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากฤดูกาลขนาดนั้น เป็นไปตามธรรมชาติ สำหรับการคาดการณ์ฝนตกขึ้นอยู่กับว่าเราคาดการณ์อะไร อย่างฤดูฝนตกหนักสามารถคาดการณ์ได้ว่าอยู่ในช่วง 3 เดือนหลังของฤดูฝน ส่วนช่วง 3 เดือนแรกฝนตกลงมา แต่ไม่ใช่อะไรที่น่ากังวลขนาดนั้น มีทฤษฎีคร่าวๆให้รู้ว่าช่วงนี้พายุมาแสดงว่าแนวที่ฝนจะตกจะเป็นเท่าไหร่ และถ้าให้ล่วงหน้าเป็นเดือน ฝนตกในจังหวัดไหนแบบชัดเจน ไม่สามารถคาดการณ์ขนาดนั้นได้ แต่กรณีเชียงรายที่ประสบปัญหาอุทกภัยตอนนี้ ก็ไม่ได้ท่วมทั้งจังหวัด แต่ท่วมบางอำเภอ ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่กำลังพูดถึงคือปัญหาท้องถิ่น ซึ่งขึ้นอยู่ในแต่ละพื้นที่จัดการ ส่วนตัวมองว่าการพยากรณ์ไม่ได้ช่วยเท่ากับความคล่องตัวในการรับมือ ถ้าในแต่ละท้องถิ่นสามารถรับมือเองได้ เวลาเกิดเหตุฝนตกจะมีประโยชน์กว่า ที่จะไปพยากรณ์ล่วงหน้า ว่าเดี๋ยวที่จะตกอำเภอนี้หรือที่ไหน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมอย่างไร ปัญหาภาวะโลกร้อนเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมค่อนข้างมาก อย่างในปีนี้จริงๆแล้วเป็นปีแล้ง แต่ยังเกิดน้ำท่วมได้นั้นเกิดจากภาวะโลกร้อนและในทางทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ศึกษากัน ผลกระทบของภาวะโลกร้อนในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเผชิญกับฝนตกหนัก ไม่ใช่ความแห้งแล้งหรือความร้อนเหมือนชื่อ แต่คือฝนตกหนักที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ปัญหาน้ำท่วมไม่อยากมองภาพแค่กรุงเทพมหานคร หรือแยกเป็นพื้นที่ เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกที่และเกิดขึ้นมาไม่ว่ารุนแรงหรือไม่รุนแรงก็สร้างความสูญเสียขึ้นได้ น้ำท่วมต้องมองทั้งระบบ มองทั้งประเทศ มองเป็นเฉพาะพื้นที่ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันก็ไหลไปทั่ว ไหลจากจังหวัดหนึ่งก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งก็ต้องมองภาพรวมเป็นทั้งประเทศ ถอดบทเรียนน้ำท่วมไทยทุกปีอย่างไร ปัญหาน้ำท่วมจะพูดถึงแค่เรื่องของธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้ ยังมีเรื่องระบบจัดการน้ำด้วยที่ต้องพูดถึง การจัดการน้ำต้องดูสองส่วน การจัดการระบายน้ำในพื้นที่ที่มีปัญหา มีระบบระบายน้ำที่ดีพอไหม และระบบจัดการระบายน้ำถ้าฝนตกลงมาจำเป็นต้องท่วมเสมอไปหรือไม่ หรือถ้าท่วมจะต้องท่วมนานแค่ไหน เรื่องระบบจัดการน้ำควรให้อำนาจท้องถิ่น เพราะท้องถิ่นแต่ละจังหวัด แต่ละที่จะรู้เรื่องพื้นที่มากกว่าส่วนกลาง อย่างฝนตกหนักในเขตอำเภอหนึ่ง น้ำจะไหลไปรวมกันในที่พักน้ำตรงนั้นเรียบร้อยดีไหม ปริมาณให้พักน้ำมีเพียงพอหรือไม่ ซึ่งการจัดการเรื่องพวกนี้ ท้องถิ่นต้องมีอำนาจ มีทรัพยากรพอสมควร เชื่อว่าถ้ากระจายอำนาจและท้องถิ่นมีอำนาจจัดการ ตัวเองได้ เรื่องป้องกันปัญหาน้ำท่วมจะดีขึ้น ก็คือให้ท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ บริหารจัดการเรื่องน้ำ ด้วยตัวเอง เพราะว่า แต่ละที่ก็จะรู้ปัญหาของตัวเองมากกว่าที่ส่วนกลางจะรู้ คือกระจายอำนาจมาให้ท้องถิ่นจัดการปัญหาเรื่องน้ำแต่ละท้องที่ เพราะว่าพื้นที่ตัวเองก็จะรู้ปัญหาได้ดีกว่าว่าน้ำมันจะไหลไปตรงไหน น้ำจะไปลง ตรงไหน จะไปรวมกันที่ไหน นอกจากแก้ปัญหาน้ำในระดับพื้นที่ท้องถิ่นแล้ว ต่อให้ท้องถิ่นจัดการตัวเองได้ ถ้าแม่น้ำหลักในการระบายไม่ได้รับการจัดการที่ดีไปด้วย ก็จะคล้ายกับกรณีของจังหวัดเชียงราย ที่ต้องระบายน้ำลงแม่น้ำโขง ซึ่งแม่น้ำโขงไม่ใช่แม่น้ำของประเทศไทยเพียงประเทศเดียว เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านประเทศอื่นมาด้วย ก็คือต้อง แม่น้ำก็ต้องระบายน้ำให้ทัน พอ พวกคูคลอง พวกคลองย่อยระบายน้ำมาลงแม่น้ำ ตัวแม่น้ำสายหลักก็ต้องระบายน้ำให้ทันด้วย แต่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมันต้องระบายลงแม่น้ำโขง แต่แม่น้ำโขงมันไม่ใช่แม่น้ำที่ ไหลผ่านประเทศไทยประเทศเดียว มันไหลมาจากที่อื่นด้วย มันก็เลยบริหารจัดการลำบาก ต้องดูการปล่อยน้ำในประเทศ ที่แม่น้ำไหลผ่าน อันนี้หมายถึงไอ้ ที่แม่น้ำโขง เช่นเขื่อนในลาวเป็นอย่างไร น้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้น เกิดจากการปล่อยน้ำของเขื่อนที่ลาวไหม ถ้าท้องถิ่นสามารถ ขยับตัวได้อย่างอิสระมากขึ้น น่าจะรับมือเหตุอุทกภัยได้ดีกว่านี้ แต่ภาพรวมก็สำคัญ แม้การระบายน้ำจะเป็นเรื่องของท้องถิ่นก็จริง แต่ที่ที่น้ำสามารถระบายไปได้คือแม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งการจัดการแม่น้ำสายใหญ่ ก็เป็นเรื่องของส่วนรวม เพราะแม่น้ำสายใหญ่ ไม่ได้ไหลผ่านเพียงพื้นที่ที่เกิดปัญหาเพียงที่เดียว สรุปคือ จากท้องถิ่น พอระบายน้ำจาก คูคลองเล็กๆน้อยๆมา มันก็ต้องมาลงแม่น้ำสายหลัก ไอ้ส่วนแม่น้ำสายหลักก็ต้องเป็นหน้าที่ของ พวก องค์กรที่ใหญ่กว่าระดับจังหวัดระดับประเทศเนี่ยถึงจะ มาบริหารน้ำในแม่น้ำสายใหญ่ได้ ก็คือสรุปว่า อาจารย์เขาคิดว่าปีนี้น้ำน่าจะไม่ท่วมเยอะเพราะว่าต้นปีมันแล้ง น้ำรวมมันยังไม่เยอะเหมือนปี 2554 คาดว่าน้ำอาจจะไม่ท่วมมากเหมือนปี 2554 นี้คาดการน้ำท่วมในปีนี้นะครับ 2567 ก่อนจะลาไปก็จะเปิดคลิป น้ำท่วมสุโขทัย ผนังกั้นน้ำพัง ทีนี้ผนังกั้นน้ำพังเนี่ย ถามว่าทำไมมันถึงพัง มันสร้าง ได้ไม่แข็งแรงพอหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาคลิปเปิดเปรียบเทียบ ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นมาเปรียบเทียบกัน ผนังกั้นน้ำของประเทศญี่ปุ่นตอนสึนามิ กับผนังกั้นน้ำประเทศไทย ปี อยู่ที่จังหวัดฟุกุโอกะ ปี255สึนามิประเทศญี่ปุ่น2554กับน้ำท่วมสุโขทัย
ที่อันนี้กำแพงพังใช่ไหมคะ ตอนนั้นอยู่วัด
อยู่วัด
อยู่วัดกันแล้วก็เหมือนมีเขาโทรมาหาแม่ว่าไอ้อันเนี้ยพังแล้วให้มาดูน่าจะประมาณ เห็นที่เขาบอกประมาณ9:30อะค่ะ อยู่วัดกันก็คือนอนวัด
อยู่วัด นอนวัด
ไม่ใช่
ไม่เคยเจอแบบนี้เลยยังไม่เคยปีที่ว่า
เนี่ย ดูของญี่ปุ่นเนี่ยจน ทั้งรถทั้งเรืออะไรไหลมามันยังไม่พังเลยเนี่ย <laughs> แล้วกำแพงอย่างสูงอ่ะ นี่ของไทยสูงแค่ไอ้กระหนังสูงแค่อกเองไอ้นี่สูงกว่ารถแล้วเนี่ย สูงท่วมหัวเนี่ยเดี๋ยวดูแนวยังไม่พังเลย
อย่างเงี้ยมาพอ
ที่เป็นสวนละมุดเลย
ฮะ
โอ้โห
จะส่งน้องหมดแล้วถึงถนนใหญ่วัดหนองป้าตออ่ะที่
ค่ะเป็นถนนใหญ่